สวัสดีครับ
สวัสดีครับกินครับผม
ผมครับผม
สวัสดีครับ ผมเอ็นเจครับ
ผมโชคครับ
ผม ผมบีครับผม
ผมอีคิวครับ ผมพัตโตครับผม
คุณมาเลย
ผมจะเปรียบกิจเหมือนช็อกโกแลต ที่มี liquor อยู่ข้างในฮะ นี่
อะไรคือ liquor
liquor คือ เอ่อแอลกอฮอล์
อ่า
เพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้น แล้วมันมีความเป็นแบบ ใส่กางเกงขาบูทใส่เสื้อดำ
เฮ้ย
ดูเฟียวเท่ๆ
นี่แบบพูดแบบ feel แบบพูดน้ำหอมเลย อ่าผมนะครับ
ช็อกโกแลต ไส้
ไส้วาซิบอทิมกัน ไส้วาซิมีกันและกัน นี่เป็นเป็นไส้ที่มีทำนองและจังหวะของตัวเอง เป็น
เพราะว่าตามจังหวะคนอื่นไม่ทัน
อะไรนะ ก็ ใส่ว่าจะไม่ใส่ว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันแล้วกัน เป็นเป็นใส่ว่าซิบอที่ เปิดกว้าง กินแล้วก็ยังไงก็อร่อย เพราะใครกินก็รู้จักรสชาตินี้อ่าเป็น feel นั้น
white chocolate ครับ เพราะว่า หวานแล้วก็อร่อยกลมกล่อมครับ
โอเคครับ เป็น dark chocolate ไส้ แมคคาเดเมียครับ
มีไส้ด้วย
มีไส้ด้วย อร่อยครับ ชอบ
ครับช็อกโกแลตครับ
ใช่ครับแมคคาเดเมียช็อกโกแลต
ครับช็อกโกแลตครับ ชอบกินช็อกโกแลตครับ
อร่อยครับ
ลูกค้าเข้าได้นะครับช็อกโกแลตนะครับผมถือรีวิวตรงนี้ได้นะ
ผมนี่ให้โฟเป็น dark chocolate เลยครับคมเข้ม คมเข้มเต็มร้อย
ความจริงผมก็ dark choc เหมือนกันนะ เพราะว่าผมชอบกินเฉย
ใช่ชอบกิน dark ช็อกโกแลต
ชอบกิน dark choc ที่สุด
แล้วคุณว่าถ้าผมเป็นช็อกโกแลตนี่ผมน่าเป็นอะไร
คือถ้าเป็นรูปร่าง คือไม่ใช่รูปร่างหมายถึงแบบ
เฮ้ย อันนี้
ภาพรวมภาพรวม
ภาพรวม
ลักษณะนิสัยทุกอย่าง น่าเป็นช็อกโกแลตนมธรรมดา ไม่ถึงกับ white
คุณบอกว่าผมธรรมดา ผมไม่ธรรมดานะครับ
ความธรรมดาที่แบบนมฮอกไกโดแล้วกันนะ
นมฮอกไกโดด้วยนี่เขาเรียกว่าธรรมดาที่แสนพิเศษ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ใช่ ผมน่าจะนมฮอกไกโดนะ มันน่าจะอร่อยเหมือนกัน อืมอืมอืม
ผมว่าน้องเนี่ย เหมือนช็อกโกแลต เอาจริง ๆ ก็หลายรสครับ แต่ว่าเป็นเด็กเนี่ย ผมเห็นมันชอบกินผลไม้ไง ผมให้เป็นรสแบบพวก รสส้มรสอะไรอย่างงี้ได้ไหมครับช็อกโกแลตรสส้ม เพราะแล้วมันก็ดื้อๆกวนๆด้วยครับ
ครับของผมให้พี่อีกเป็น dark chocolate นะครับผมเพราะแบบ เป็นแบบ look แบบ cool ๆเงี้ยครับ เท่ครับ
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm this lonely night. I love you, baby. Trust.
Trust me when I say I love you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm this lonely night. I love you, baby. Trust me when I say.